คำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีผู้ปกครองควรให้คำแนะนำ สวัสดีค่ะน้องๆ วันนี้พี่ปูจะมารีวิวการลบรอยสักเพื่อสอบตำรวจค่ะ ยังไงอย่าลืมกดติดตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพี่ด้วยนะคะ พี่เป็นคนหนึ่งนะคะที่ชื่นชอบเรื่องรอยสัก แล้วก็อยากสักตั้งแต่เด็กค่ะ ก็เลยได้รูปนี้มา นี่คือรอยสักรูปแรกของพี่นะคะ เป็นรูปไม้กางเขนตอนอายุ 20 ปี นี่คือรูปที่พี่แก้มานะคะ เป็นรูปที่ใหญ่กว่าเดิมนะคะ แล้วก็เข้มกว่าเดิมด้วย ผ่านไปปีกว่าค่ะ ก็มีข่าวสอบตำรวจ มีพี่เขาเตือนมาค่ะว่าน้องปูไปลบนะ รอยสักไม่ผ่านแน่ๆ นี่คือรูปถ่ายนะคะ ณ วันที่มีประกาศออกมาค่ะ เป็นรูปรอยสักที่พี่ต้องการจะลบ สังเกตดูนะคะ นี่เป็นหลังลบทันทีค่ะ ความรู้สึกนะคะ ตอนที่ลบเนี่ย ถ้าใครเคยโดนเตารีดนะคะ หรืออีกอย่างหนึ่งเหมือนก็คือหัวแหลงอะ ไม่ทราบว่าจะรู้จักกันหรือเปล่าหัวแหลง แปะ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 แบบโอ้โหพี่กลับไปยังหลอนเลยนะ เสียงแบบแปะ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 แล้วมันร้อน นี่ค่ะ คือรูปนะคะที่ทำการเลเซอร์ พี่ก็เลยต้องกลับมาคิดทบทวนใหม่ว่า จะเอายังไงดี พี่ก็มาเจอวิธีที่2ค่ะ เป็นเหมือนภูมิปัญญาชาวบ้านนะคะ ที่คนที่เป็นเหมือนตาปลาหรือไฝหรือกะ เขาจะใช้เป็นปูนแดงนะคะ มาทาไว้ แล้วก็ให้มันเป็นสะเก็ดแล้วก็มันลอก พี่ก็ทำวิธีนี้ พี่คิดว่าถ้าไม่หายก็ไม่เป็นไร เพราะเราไม่ได้เสียตังค์ แต่ถ้าหายพี่ก็ไม่ต้องไปเลเซอร์ต่อ ส่วนผสมที่พี่ใช้นะคะ ก็จะมีปูนแดง มีมะนาวค่ะ มีสบู่ เป็นสบู่เบนเน็ตนะคะ หรือว่าเป็นสบู่สไลด์ที่สบู่ที่ล้างจานนะคะ ก็ได้ผสมกัน โอ้โห แสบมาก แสบสุดๆ ไม่เคยแสบหรือเจ็บอะไรขนาดนี้ แสบจนน้ำตาไหลอ่ะ วิธีที่ทำนะคะ เรื่องความสะอาดนะคะ พี่ขอย้ำเพราะเราทำเองนะคะ ไม่ได้ทำร้านหรืออะไร ก็คือพี่ใช้เป็นเข็มค่ะ จริงๆก็ต้องเป็นเหมือนเข็มสักแบบนั้นเลยค่ะ มาทา มาขีดอะเหมือนตอนเราสักอะค่ะ ที่รอยสักของเรา เสร็จแล้วก็เอาส่วนผสมที่ผสมกันเนี่ยทา ถ้าน้องมีรอยสักเล็กๆนะทำได้นะคะ แต่ต้องเล็กนะ เล็กจริงๆนะ ไม่ใช่แบบเล็กเท่าฝ่ามืออันนั้นไม่ได้นะคะ นี่คือรอยสักของพี่ค่ะที่ เหลือเวลาอีก2เดือนก่อนสอบ ข้อเขียนพี่กังวลมากเลยว่าพี่จะลบทันหรือเปล่า อ่านหนังสือพี่ยังไม่กังวลเท่าเรื่องการลบรอยสักนะคะ จนมีเพื่อนแนะนำมาบอก รู้จักช่างสักคิ้วคนนึงคนนี้เป็นเพื่อนรักพี่เลยนะคะพี่บุ้งนะคะบุ้งแนะนำมานะว่าลองคุยดูไหมพี่บุ้งก็เห็นในความตั้งใจของพี่นะคะที่จะสอบตำรวจ เขาคงสงสารน่ะก็เลยแนะนำช่างค่ะเป็นช่างสักคิ้วนะคะคือชื่อส้มช่างส้มสักคิ้วบางจังหาดใหญ่นะ ก็ติดต่อส้มให้พี่ก็คุยกับส้มว่าพี่จะสอบระยะเวลาสอบเท่าไหร่พี่มีเวลาอีกเท่าไหร่แล้วทำเสร็จแล้วพี่ก็ต้องรอให้แผลหายด้วยเพราะว่าจะไปโดยที่แผลเวอะหวะกลางหลังเขาก็คงไม่รับอะค่ะ พี่ก็คุยไว้ว่า พี่อยากให้เสร็จก่อนที่จะสอบข้อเขียน เพราะว่าหลังจากสอบแค่ข้อเขียนแค่1อาทิตย์เขาก็จะประกาศผลแล้วเราก็ต้องไป ตรวจร่างกายไปอะไรแบบเนี้ย ส้มก็บอกว่าทันถ้าทำก็ทัน ของเขาแป๊บเดียวพี่ก็โอ้พี่ลบมาตั้งแบบ2เดือน3เดือนแล้วนะ ที่น้องเห็นอะ ตั้งแต่เลเซอร์มาแล้วก็ลบเองลบเองก็หลายรอบยิ่งรอบ2รอบ3เป็นอะไรที่ เหมือนไม่เอาแล้วได้ไหมอะมันเจ็บแบบเจ็บมาก มากๆเลย ส้มบอกไม่เจ็บด้วยโหไม่เจ็บด้วยแล้วคุยเรื่องราคาส้มใจดีมากส้มลดให้เยอะมาก ส้มก็บอกเห็นเราตั้งใจขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ย เพราะปกติเขาลบคิ้วเขาก็แพงนะคะอันนี้มันใหญ่กว่าคิ้วเยอะเลยนะรอยของพี่อะเดี๋ยวไปดูกันค่ะที่ลบที่ช่างส้มลบให้ค่ะ ส้มใช้เป็นน้ำยานะคะน้ำยาลบรอยสัก วิธีการก็เหมือนตอนเราสักเลยค่ะแต่สิ่งที่ลงไปแทนสีก็คือน้ำยาลบ แต่ไม่รู้ว่าเป็นน้ำยาอะไรนะคะแต่ก่อนลบเนี่ยจะมีการทายาเหมือนยาชาหรืออะไรอย่างเงี้ย พี่ไม่เจ็บเลยไม่เจ็บเลยแม้แต่นิดเดียวจริงๆที่เขาทำทำนานมากสงสารช่างมากคงแบบเจ็บตาอืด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 อันนี้ก็จะเป็นอีกเสียงหนึ่งเนาะก็ทำอยู่อย่างเงี้ยค่ะเหมือนตอนเราสักตอนแรกเลยน้ำยามันขึ้นมาเยอะมากสังเกตดูนะคะเดี๋ยวพี่จะซูมให้ดูเนาะเนี่ยค่ะส่วนที่ยังไม่ได้ทำเนาะกับตรงที่ทำแล้วตอนแรกสังเกตดูนะคะว่ามันจางไปเยอะแล้วนะคะของพี่แต่ว่าพอโดนน้ำยามันขึ้นมาจากด้านล่างจากใต้ผิวขึ้นมาอีกเยอะมากแต่เขาบอกไว้ก่อนนะคะว่าไม่ใช่ครั้งเดียวแล้วมันจะหายมันก็ขึ้นอยู่กับรูปที่เราสักไปด้วยว่ามันลึกขนาดไหนนะคะแต่ของพี่มันลึกมากเพราะพี่สัก2ครั้งเป็นการแก้อีก1ครั้งมันก็ต้องกลบสีเดิมให้มิดมันก็เลยเข้มเข้มมากแต่ดีว่าของพี่อ่ะมันไม่ใช่สี ที่เป็นสีแดงสีอะไรอย่างอื่นจะลบยากนะคะ ถ้าเป็นสีปกติแบบนี้ก็จะลบง่ายกว่าค่ะ หลังจากลบเสร็จแล้วนะคะ เรากลับบ้านมาก็ต้องรักษาแผลของเราที่ด้านหลังให้แห้ง แห้งสนิทช่างจะให้เราส่งรูปให้ดูทุกวัน เพื่อว่าถึงเวลาที่เหมาะสมเขาก็จะไปเอา รอยสะเก็ดอันเนี้ยออก และก็ลงน้ำยาใหม่ทันที รูปนี้ค่ะ เริ่มลอกได้แล้ว ช่างก็นัดพี่อีก1ครั้งเพื่อให้ไปทำการลบครั้งที่2 รูปแรกค่ะเป็นการนำสะเก็ดนะคะออกไป แล้วรูปที่2ก็เป็นการลงน้ำยาใหม่นะคะ นี่ก็เป็นรอยหลังจากที่พี่ไปทำการลบครั้งที่2ค่ะ ช่างบอกไว้นะคะว่ายังไงก็ไม่เกิน3ครั้งแน่นอน แล้วก็รายจ่ายก็ลดลงเรื่อยๆนะคะ ไม่ได้แพงมากนะคะ นี่จะเป็นร่องรอยค่ะ ของรอยสักของเราที่หลุดลอกออกมาจากน้ำยาไปจับนะคะ หลังจากลงน้ำยารอบ2ไปเห็นไหมคะว่ารูปแผลเนี่ยแห้งดีมากเลยนะ พอพี่ไปทำการลบอะค่ะ ดูจากรูปที่2พี่จะปิดไว้นะคะ เพราะว่ามันไม่เหลือรอยสักอยู่อีกแล้ว มันเป็นเนื้อด้านในพี่จริงๆ ช่างบอกแล้วว่าไม่ต้องเอาก็ได้นะ มันเป็นแค่แบบจุดๆเล็กๆเท่านั้น แต่พี่บอกไม่เอา พี่ต้องการเอาสีออกให้หมด ให้หมดเลย อย่าให้เหลือเลย เขาก็เลยต้องลบใหม่ ก็คือมันก็มีแค่ เป็นหนังเราแล้วอะค่ะ มันไม่ได้มีน้ำยาแล้ว พี่เลยขอทำรูปเป็นสีเทานะคะ เพราะว่ามันแดงหมดเลยค่ะ <laughs> ในรูปเนี้ย ถ้าใครโดนรถชนแล้วเคยถลายไปกับถนน ความรู้สึกจะเป็นแบบนั้น ตอนทำมันไม่เจ็บค่ะ แต่ตอนพี่กลับมาที่บ้านอะ ช่างบอกเลยว่าให้กินยาแก้อักเสบ โอ้โห มันระบมมากแบบ โอ้ย เมื่อไหร่ฉันจะผ่านสิ่งนี้ไปได้อย่างเงี้ย และอีกหนึ่งอย่างที่สำคัญค่ะ พี่ใช้ตัวนี้ค่ะ สกาโซน ก็170กว่าบาท 200 ตรงนั้นนะ ก็ใช้ได้อยู่นะคะ ดีเลยแหละ แต่ต้องขยันทานิดนึง ทาได้บ่อยตามที่ต้องการเลย แต่ราคามันก็สูง สังเกตด้านหลังพี่ก็ยังอ่านหนังสืออยู่นะคะ หนังสือนี้ทิ้งไม่ได้เพราะว่ารอยสักเราไม่มีแล้ว เราต้องตั้งใจอ่านหนังสือแล้วค่ะ นี่เป็นรูปการอ่านหนังสือของพี่ค่ะ ทั้งตอนทำงานนะคะ รูปใหญ่จะเป็นตอนที่พี่อยู่โรงเรียนตอนนั้นพี่เป็นครูอยู่ค่ะ แล้วก็รูปเล็กก็จะเป็นรูปที่บ้าน พี่ อ่านทุก ที่ที่มีเวลา พี่จะมีหนังสืออยู่ตลอด แม้กระทั่งตอนนอนนะ พาลูกเข้านอนตอนกลางคืน พี่ก็อ่านแต่อ่านในโทรศัพท์ ที่ในโทรศัพท์พี่ก็จะดู YouTube บ้าง แต่จะไม่เป็นวิธีทำ พี่จะเข้าในกลุ่มในเฟซ แล้วก็จะดูคำถามที่มันเป็นแนวจำ เป็นวิชาพวก สังคมอะไรแบบนี้ค่ะ อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของพี่ด้วยนะคะ